สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็นะครับจะมา เมาส์มอยนิดนึงนะครับ วันนี้เนาะคือแบบ เราเปลี่ยนทรงผมใหม่เว้ยแต่ว่าแบบ คือยังไงอะ คือมัน เออนิดนึงอะทรงผมมันจะแบบ เอออะเนาะแบบไปไหนก็มีแต่คนทักอะว่าทำไมถึงตัดทรงผมทรงนี้อะ ยาวไงพอเราเลี้ยงให้มันยาวเสร็จปุ๊บก็อยากให้เซ็ตเหมือนสไตล์เกาหลีนิดนึงอะไรอย่างงี้ไง เพราะว่าเราชอบกินมาม่าเกาหลีใช่ไหมล่ะก็อยากจะให้มันมี challenge ที่แบบ เหมือนแบบสไตล์เกาหลีนิดนึงใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เราก็ได้แบบนี้มาก่อนเนาะก็จะไปสักพักหนึ่งประมาณ3 เดือน <laughs> วันนี้นะครับเราก็ จะมาพูดคุยนะครับเรื่องแบบ เมาส์มอยหอยสัง ก็ยังไงนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับกด เข้ามาดูทางช่อง YouTube ได้นะครับบอสซ่ากินนัวนะครับ ก็ จะมีคลิปต่างๆนะครับอย่างเช่นแบบพวก คลิปกินอาหารคลิปเที่ยวหรือว่าจะเป็นพวก หลากหลายนะครับเต้นหรือว่าร้องเพลงอะไรเงี้ยครับแล้วแต่ที่เราจะทำ challenge ออกมานะครับว่าเราจะทำเป็น challenge อะไรนะครับแล้วก็ อยากให้ทุกคนนะครับเข้ามากดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อที่จะได้มี กำลังใจที่จะแบบ ทำ challenge ต่อไปอะไรอย่างนี้หรือว่าอยากให้ทำเป็น challenge อะไรก็สามารถคอมเมนต์นะครับข้างล่างได้เลยว่าอยากให้ทำอะไรนะครับ ก็จะได้มาทำให้ดู นะครับวันนี้ก็เป็น เวลาดึกแล้วเนาะแล้วก็ ว่างๆนะครับแล้วก็มานั่งแบบ เมาส์มอยหอยสังแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็มาถ่ายวิดีโอนะครับแล้วก็มาตัดต่อคลิปลองดูนะครับเพื่อที่จะ นำไปลงที่ YouTube ของเรานะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับแล้วก็ ยังไงล่ะ ก็ประมาณนี้แหละ แต่ก็คือแบบ ติดใจกับทรงผมมากคืออะไรไม่รู้ เหมือนหัวเห็ดบางคนก็บอกว่าเหมือนเด็กวัด <laughs> เหมือนเด็กวัดเหรอ คือยังไงอ่ะไม่เข้าใจ ดูดิทรงกระโปรงมากบ้าบอ บ้าบอคอแตกมาก อันนี้ก็เป็นเสื้อบริษัทเพิ่งเลิกงานล่าสุด เลิกงานมาแล้วก็มากินมาม่าถ้าใครที่ติดตามอยู่แล้วนะครับก็จะเห็นว่าบอสลงคลิปที่ กินมาม่าเกาหลีไปนะครับว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะครับบางคนที่เขาดูเขาก็บอกว่า เนี่ยมาลงคลิปตั้งแต่ตอนเวลาดึกๆเนี่ย ตอนนี้ก็หาซื้อกินไม่ได้แล้วไหมอะไรเงี้ย หากินไม่ได้แล้วดีเพราะว่าตอนนี้มันเคอร์ฟิวนะครับเพราะว่า ออกจากบ้านไม่ได้หลัง4 ทุ่มนะครับ แล้วก็เราทำคลิปได้ตั้งแต่ตอนเวลาดึกๆ เพราะว่าเวลากลางวันเราก็ต้องทำงานถูกไหมครับ แล้วเราก็ลงคลิปได้ตอนดึกนะครับ ยังไงก็อย่าว่ากันเนาะ ถ้าเกิดใครที่สนใจนะอยากติดตามนะครับ ก็สามารถกด Subscribe ได้นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย